สวัสดีครับ มิตรตลอนทั่วนะครับผม ตอนนี้เรามาหัดเลี้ยงแมงสะดิ้งกันนะครับ ทำเสร็จแล้ว คลิปนี้ก็ วันนี้ครบ ยี่สิบห้าวันนะครับ ครับผม บ่อจากฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ หัดเลี้ยงครับผม จากฟิวเจอร์บอร์ด โตแล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็เราจะเอา อะไรมาคุมก่อนนะครับกันจิ้งจกครับผมเป็นฝาใกล้หลอดไฟเลยครับ ไปซื้อมา ร้อย กว่าบาทนะครับร้อยยี่สิบบาทจาก ไทยวัสดุนะครับ ทำแป๊บเดียวเสร็จ นี่มาลองเลี้ยงดูก่อนนะครับผม กัดหน่อยครับ เยอะอยู่นะครับผม สามถาดนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู เป็นอาทิตย์อาทิตย์เป็นอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็โตแล้ว ยี่สิบห้าวันครับ ก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าผม เอาไข่เอาลูก ห้าวันนะครับ มันออกมาห้าวันผม ห้าวันหกวันนั่นแหละครับ คลิปนี้เอาไว้สั้นๆนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ